ครับมาพบกับอ้ายเอิ้ล Channel ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้มี การจัดกิจกรรมครับผมสานสัมพันธ์ แข่งกีฬานะครับผมของอโศกเนาะตอนนี้จัดกันอยู่ที่สนามกีฬากลาง จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเดี๋ยวพาไปชมเบิ่งบรรยากาศการแข่งขันกีฬานำกันครับก็จะเป็นกีฬาต่างๆ ก็จะเป็นแข่งฟุตบอลเป็นกีฬาเกี่ยวกับกู้ภัย แล้วก็เป็นกีฬาพื้นบ้านครับผมมีหลากหลายรอติดตามรับชมเบิ่งครับ นี่ครับผมเบิ่งบรรยากาศ ครับ มาแล้วครับ ครับผม อันนี้นะครับผมของเขาสีแดงก็มีสามชัยสมเด็จสาสขัน โอ้ โห
ล่มแล้วล่มแล้ว
ตายแล้ววันนี้ เด็กสั่งกันมาด้วยนี่แม่
สวัสดีครับ 10ลูกครับมื้อเนี่ย10 ลูกถ้าเบิ่งได้แม่นครับ
10 ลูก ปล่อยเขาโกให้เขายิง
บ่ครับยิงจากยิงเขา
โอ้ ทางโซนลอยจะเป็น สีเหลืองครับผมกาฬสินธุ์นี่จะเป็น
มีแต่พวงงามๆครับมีแต่พวงงาม
สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์เด้อของเขา
แม่นครับ
รอชมรอชม
สีแดงแรงฤทธิ์
รอชม
เดี๋ยวรอชมครับ
สิเฮ็ดให้เห็น
มีกีฬาหลายประเภทเขาต้องเอาแซมย่างกีฬากัน จักซีเด้
จะหาแซมไปไอ้
โอ้ยแบ่งเขามาหนึ่ง ครับผมเริ่มการแข่งขันกีฬากันแล้วครับผมเป็นการวิ่งกระสอบนะครับ นี่ของเขาสีแดงของนักกีฬาเขา แซมเอาแซมได้เขาแซมอย่างเดียว
ครับผม
โอ้สไปเดอร์แมนคือหมกหม่ำใหญ่เลย <laughs> นี่ครับผม การแข่งขันกีฬาชนิดแรกครับผมเป็นการวิ่งกระสอบนี่ เบิ่งนักกีฬาเขา แซมได้ <laughs> นี่ นักกีฬาหญิงกับมีด้วยครับเนี่ย
ตามไม่หญิงปั๊บแล้วก็กลับมาเป็นชายอีก ไปถึงนู่นแล้วกลับมานี่ใช่ไหม คนเดียวนะ
บรรยากาศครับ ครับของเชียร์เขาอยู่ข้างบน ครับ แล้วครับผมเอาอยู่อันดับหนึ่งเข้าเส้นใส่ไปแล้วครับผมที่สอง สีเขียว เส้นใส่ไปแล้ว สีแดง หอดบ่น้อยเนี่ย ไปเร็วเร็วเร็ว นั้นหอด จำเข้าไปจำเข้าไปจำเข้าไป นะครับผม กีฬาประเภทต่อไปครับเป็นการแข่งขันเรือบกนะครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมครับทีมไหนจะได้แชมป์นะครับ สีเหลือง โอ้ยตอดด้วยเนี่ย เอาทางนั้นบ่ โบนักกีฬาสีเขียวครับจากสารคามน้ำบ่ต้อง
บ่อาบครับบ่อาบ
เอาแดงตัวเอา รถเร็ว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  ผมสำหรับรายการต่อไปนะครับจะเป็นการวิ่งมนุษย์กบนะครับ
สีชมพูแซงเข้าไปเปลี่ยนแล้วสีเขียว สีเหลือง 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 สีเขียวสีแดงแซงไปแล้ว สีชมพู สีชมพูเอาละหลุดเอาสีเหลือง โอ้ยสีแดง ชิวมากเลยสีแดงตัวนี้โอ้โหดีมากแต่สีเขียวด้วยดิโอ้โห เอาถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงเอาสีเหลืองแซงแล้ว ไอ้สีชมพูสีชมพู สีชมพูวิ่งอย่างเดียว นั่นแหละ สีเขียว สีเขียวไม่ได้ เอาสีเหลืองจะไปอยู่หายใจทันไหมเนี่ย เอา ตายสีเขียวตาย เอาสีเหลือง ให้ดูกันด้วยสนามสีแดงมันไปแล้ว สีแดงมันไปแล้ว ไอ้ชมพูมา ชมพูมาเว้ยชมพูมาเว้ยสีแดงชมพูมาเว้ยอ้าวโซสี เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนด่วนนะเปลี่ยนด่วนด่วนเลยด่วนเลยสีแดงกับชมพูลุ้นกันอยู่ตอนนี้สีเขียวจะถึงบ้านแล้วครับสีเขียวดูกรุงเทพอยู่เลยสีเขียว สีเขียว ดูท่านไปเลยสีแดง ไอ้นี่โอ้จะส่งทีมชาติเลยเนี่ยโอ้โห เอาผู้หญิงคนสุดท้ายผู้หญิงคนสุดท้ายของสีแดงเส้นชัยอยู่ฝั่งซ้ายมือ สีชมพูว่าไง สีชมพูว่าไงสีเขียวว่าไง สีชมพูว่าไง
แล้ว
สีแดงมันไป สีแดงมาแล้วครับเส้นชัยเลย ผู้อ่านอยู่ครับเส้นชัยนะผู้อ่านอยู่ครับเส้นชัยนะสีแดงสีแดงสีเขียวแล้วนะสีเขียวแล้วโอ้โห สีเขียวสีแดงจะเอาเลยสีแดงเข้าที่หนึ่งสีแดงเข้าที่หนึ่ง สีแดงเข้าที่หนึ่ง เอาทีที่สองของคิวแล้ว เอาลุ้นลุ้นลุ้นเขียวเขียวมาเขียวโอ้เขียวโอ้ยสีเขียวนี่นักกีฬาทั้งหมดเลย เป็นที่สามว่าสีเขียวครับที่หนึ่งสีแดง ชมพูหมดแล้ว โอ้สีเหลืองขาดความฟิตนะครับ สีเหลืองขาดความฟิตครับสรุปนะครับสรุปนะครับ ที่หนึ่งครับที่หนึ่งเลยครับ ที่หนึ่งสีแดงครับที่หนึ่งสีแดง
มาผมเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะครับ กีฬา แข่งขันการกู้ชีพกู้ภัยครับ
ไอ้เอ้ย เมดมองสิอยู่
ไอ้เต้าไอ้เต้า
ยุบ ไหนเอาขาขึ้นไป
อันนี้สีชมพูครับ สีชมพูแซมพอแล้วหรือแม่ ได้หลายแล้ว
มัดแขนนำ
พอแล้วพอแล้วสีชมพูนี่
มัดแขนนำติครับ
จะเฮ็ดกันรุดมือแล้วล่ะ
อันนี้ ลอง
มาดูสีเขียวกันครับ สีเขียวความพร้อมเป็นยังไงครับสีเขียว
อยากจะคนไหน
สีเขียว
ได้สองยิงสองไหมได้สองยิงสองสี่ยืนมากันเลยซอยเลยซอยมันเลย
นี่ครับผมเอาเบิ่งทีมแซมเฮาครับผมสีแดงอยู่แล้วครับแซม
โอ้ยสมกูเยอะหนาดิ
ไปไง
มันออกยาก
อันนี้สีแดง
เปลี่ยนครับเอาแขนลง
บ่บอกเนี่ยเขาทุบไว้อ๋อเขาบ่ต้อง
มาจากไหนเดี๋ยวแขนลงเลยสิก่อนเด้อ
ตอนนี้เออนี่
เออกอดเด็กไว้เหรอ
ไม่ที่เขาผูกบัวนี่
เอาแขนลงนี่แขนลงนี่
กูเห็นบาผู้โจมเนี่ย
คือหัวขาดคอเนี่ยหันใจออกหมดแล้ว
แน่นแล้วมันจะหันใจบวกดิ เอาเดี๋ยวหันมา
เห็นแต่ไม่นะครับก็เห็น มันเห็นครับ
เอาเบอร์กองเสี้ยวครับเว้ยกองเสี้ยวเขา คักคักคัก พร้อมไหมครับสีเขียวพร้อมไหมครับ
ค่ะ ลงสารคามสู้ค่ะ
เอาทางสารคามครับ สีเหลืองพร้อมไหมครับสีเหลือง
ไม่พร้อม
จ้างมา
หันแบบนั้นมัดมาได้เนี่ย
อันนี้สีชมพูพร้อมกองเชียร์ครับ ตบจากไหนมาสวนเดี๋ยวดิเรามาถึงเอาไว้เราจะเปียก นี่กีฬานี่เรียกว่ากีฬาอะไรครับ
ฉันยังไม่ตาย
ฉันยังไม่ตาย
ฉันยังไม่ตายก็คือเหมือนกับว่าไปถูกห่อไว้เรียบร้อยแล้วนึกว่าตายแล้วก็เลยว่าเขายังไม่ตายเขาก็เลยวิ่งหนีเลยครับ
อ๋อ
ลักษณะแบบนั้น
มาชมเมืองกองเชียร์สีเขียวครับก็ปลอดมากเลยเอ้ยครับม้วนปุ๊บเลย ข้างบนครับ นักกีฬาเขาครับ ครับผมหมดแล้ว <laughs> พร้อมไหมครับเนี่ย หอยมาสร้างว่าเถอะ ว่าเราเด้อสีชมพูเอาแซมหลายอันแล้ว
เขาบอกว่ามัดตรงหัวไหน ถอดออกไว้
นักกีฬาเรียนหนังสีเนาะบัดนี้
เออพอกันขนาดแล้วพลัง
อืม
คือเงียบแท้
หายใจออกบ่เลยมันเป็นแล้วหรอบ่
มัดให้หมูเนี่ย มัดแน่นๆเลย
นักกีฬาสีเหลืองครับนักกีฬาสีเหลือง
เอาขาลง
เอากูลุกขึ้นนี่ดิ มันดีขาดแม่เอาให้เอาลุกขึ้นอยู่นั่นแม่
จม
เดี๋ยวมันแน่นมันสิแล้วก็ได้
ครึ่งแข้งครึ่งแข้งครับครึ่งแข้ง
พร้อมไหมครับสีเขียวพร้อมไหมครับ
ค่ะ ลงคาถาแล้ว สารคามสู้ค่ะ
สาวทางสารคามครับเนี่ย สีเหลืองพร้อมไหมครับสีเหลือง
ไม่พร้อม
จ้างมา
หันแบบนั้นมัดบ่ได้เด้
สีแดงเราพร้อมไหมครับสีแดง พร้อมไหมเนี่ย แซมเขาต้องได้แซมเด้
เป็นสามเป็นบ่กรรมการ
ไปแล้วครับ โอ้โห เอาไปเลย เออต่อย ไปไป
สีเขียวไปแล้ว ตายพอดี นักกีฬาคนหนึ่ง
ตามกัน
สีแดงคนสุดท้ายไปแล้วสีแดงคนสุดท้ายเอาละครับคุณจะเข้าน้อง
ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
สีเหลืองมาได้สีเหลือง เอาสีเหลืองส้มมา
สีแดง
เสร็จแล้วเก็บให้ด้วย เก็บให้มันด้วยครับ สีชมพูตามมาใกล้ถึงแล้ว
เร็ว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 
โอเค เป็นอะไรเอ่ยสีอะไรได้ สีเหลืองเนาะ
สัมภาษณ์นักกีฬาครับเป็นยังไงครับบ้างครับ
ไม่ไหวค่ะ อย่างนี้ไม่เอาอีกแล้ว
เอาเสื้อผ้าไปน้ำไปเอาผ้าไปน้ำหอบไปเลย
ดูแถวมาที่ห้าง
พร้อมไหมเนี่ย พร้อมไหมเนี่ย ห่อดีๆห่อดีๆโอ้โห มีผ้าสีแดงพร้อม
นี่แหละครับผีหมอลำ นี่แหละครับผีหมอลำ
ครับนักกีฬาสีชมพู ตอนนี้แต่งตัวยังไม่เสร็จครับ ผมสำหรับต่อไปนะครับประเภทต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันทักษะนะครับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมนะครับ การฝึกซ้อมในตัวครับทักษะการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนี่ครับผม จะเบิ่งว่าทีมใดจะมีความพร้อมกว่ากันนะครับ อันนี้สีแดงครับผม อันนี้ทีมสีเขียวนะครับ โอ้ แซ่บป่ะครับ อย่าเพิ่งไปของเขาอีกครับ รีวิวห่วงนะรสชาติเป็นยังไงครับรสชาติ
อร่อยมากค่ะ
อันนี้ น้ำพริกทำเองไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะซื้อ
รสชาติเป็นยังไงครับน้ำพริก
พี่อยากเข้ามากัน พอแล้วพอแล้ว
ส่งกีฬาไปตอนก็เทใช่ปะ ได้ที่ใดบางอย่างนะ
สุดท้ายตลอด ยังรักษา สถิติได้อยู่ครับ บวยเหมือนเดิมบวยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ตอนนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของนักกีฬานะครับ อันนี้เป็นผู้ป่วยนะครับเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเดี๋ยวจะมาดูทักษะนะครับว่าทีมไหนจะ perfect นะครับ มาอันนี้คือผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บนะครับ ที่ทางทีมจะได้ทำการเคลื่อนย้ายนะครับนี่ สีชมพูครับ มาแล้วครับผม ไปเร็ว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  โอ้ตายแล้วคนป่วยเลย คนป่วยว่า เออ